คัดฮ่า เอาละเรียบร้อยน่าจะโอเคนะไหนไหนขอเช็คภาพหน่อยจิว่าเป็นยังไงบ้างเอ๊ะเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยไม่ดีกว่าอะจื๋ยไลรัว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 เอ้ยไม่เอาดีกว่าเปลี่ยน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  ไลรัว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 ว้าวว้าวติดพุงอาจีว้า อ้าอ้าย อ้ามือหรือไม่อ้ามือดีอ้าปากจะหล่อไหมเรา Amazing หิ่งห้อย ไอ้อุ้ยอ่ะอย่าอย่าอย่าเข้ามานะอย่าอย่าอย่าโอ๊ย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  no โอเออะยังอ่ะ ว้าวมาดดีสุดๆไปเลยเราให้ใส่แว่นก็หล่อนะเนี่ย อ้ำจะจะจบข่าวอาจารย์ อ้ำจบข่าวอุ๊ยแว่นหลุด นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เรากำลังดูอะไรกันอยู่ฮ่ามาดูคลิปนี้ดีกว่าจีฮ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ <laughs> เป็นไงล่ะกว่าก๊อดจิจะได้ action สวยๆแบบในสติ๊กเกอร์เล่นเอาตัวเกร็งไปเลยแต่เพื่อเป็นการขอบคุณและตอบแทนความน่ารักของทุกคนที่มาเป็นเพื่อนกันมากมายขนาดนี้นะก๊อดจิทำได้อยู่แล้วและอย่าลืมติดตามชมความน่ารักขี้เล่นทะเล้นแสนซนของก๊อดจิต่อไปเรื่อยๆรักก๊อดจิน้อยๆแต่นานๆนะครับ เอะไม่ดีกว่ารักก๊อดจิมากๆและก็นานๆด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บเฮ้ยว้ายว้ายว้ายใจโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก